เกม Concert Girl งั้นก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับ อ่ะ โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย อะไร ใครทำอะไรวนไปหรือเปล่าวะเนี่ยโอเค เสียงผู้หญิงร้องมาด้วยโอ้ย เฮ้ย มีเสียงพากย์ด้วยวะอ่ะ แคร์เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เสียงมาจากในครัวฉันต้องไปดูสักหน่อยแล้ว นี่ไงน้องแคร์แคร์เกิดอะไรขึ้น แคร์เป็นอะไรหรือเปล่า โอ้พอดีฉันมือลั่นนะแล้วแก้วก็เลยตกแตก แต่โชคดีที่แก้วไม่แตกขอโทษนะพี่ ฉันมือไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ทำไมถึงตื่นเช้าขนาดนี้ล่ะ นี่ก็เพิ่ง6 โมงเช้านะอะไรเนี่ย ก็ฉันอยากจะทำอาหารเช้าให้พี่ไง โอ้เป็นน้องสาวที่ ประมาณว่าอะไรในอุดมคตินะครับ ก็คือ เป็นน้องสาวที่คนน่าจะใฝ่ฝันกันทั้งโลกแน่เลยนะครับ ที่จะเป็นคนดีขนาดนี้นะครับอาริกาโตโอนิจัง ขอบคุณนะพี่ฉันไม่รู้เลยว่าพี่รักฉันที่สุด โอ้หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะหนูลุกเองได้ อ่า ฉากลื่นแน่นอนครับ ตามหนังเลย ฉาก CG แน่นอน เรียบร้อย โอ้เจ็บจังเลย มีการแบบ service ฉากนิดหน่อยนะครับ ต้องบอกว่ามุมนี้ผิดบาปจริงๆ อยู่กับแคลมาตั้งนาน ฉันไม่อยากจะรู้เลยว่าเธอหุ่นดีขนาดนี้ โอ้พระเจ้าที่มันลูกบักแตงโมลูกมะพร้าวอยู่บนพุงฉัน ก็ประมาณว่าบ่นว่าโอ้ยอดไปเลย น้องสาวฉันรูปร่างอย่างกับดารา น้องบอกว่าอะไรพี่ ฮะอะไรนะ พี่นี่พี่กำลังมองนมฉันอยู่หรือไง น้องแกบ่นว่าเมื่อก่อนตอนที่อยู่โรงเรียนผู้ชายก็ชอบมามองนมหนูตลอดเลยไอ้พวกนี้มองด้วยความเหนื่อยหาย แต่ถ้าเป็นพี่แล้วก็ ฉันก็จะให้ดู โอ้เยี่ยมเลย เป็นน้องประเภทไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอพูดจริงเหรอเนี่ย โอเค เข้าใจ แน่นอนว่าฉันล้อเล่น ฉันเป็นอะไรจะเป็นไปได้ยังไงล่ะเจ้าพี่ลามก ก็มาสรุปการเล่นทั้งหมดที่ผมเล่นมานะครับมันก็ถ้าพูดตามตรงถ้าดูตัวอย่างในเกมนั้นเรื่องมันดูแบบว่าน่าสนใจ เป็นเกมที่ภาพสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ผมว่าก็น่ารักดีนะ แต่พอได้ลองเล่นจริงๆนะผมก็บอกเลยว่าใช้คำว่าน่าผิดหวังเลยนะ เรื่องแรกเลยคือเรื่องเนื้อเรื่องนะครับ จริงๆแล้วเนื้อเรื่องที่ว่าผมที่เล่นมาเปิดเรื่องนะครับ ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆไปแล้วนะครับ มันก็น่าเบื่อแล้วครับ ไม่มีอะไรที่ น่าสนใจเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับ เรื่องระบบเกมผมขอแบบว่าระบบ sandbox ที่แบบเล่นแล้วมันน่าหงุดหงิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำไงหรือว่า ไปไหนต่อดี มาต่อดีกว่าครับ มาวิจารณ์เรื่องงานภาพดีกว่านะครับ เรื่องงานภาพ CG มันแบบว่าเป็นภาพสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ผมว่าใครๆก็ชอบภาพสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า แต่ผมมองว่าเกมนี้อ่ะตัวละครหญิงอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีมิติเลยนะครับ เป็นตัวละครที่แบบว่าดูแบบ ใช้คำว่าธรรมดาดีกว่านะครับ แต่มีบางตัวที่ดูน่ารักนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันดูธรรมดามากเลย บทมันก็ไม่ค่อยดูสมเหตุสมผลมากเท่าไหร่นะครับ